ตอนนี้เซ็นทรัลเวิลด์มีสนามเด็กเล่นท่านผู้ชม เป็นสนามเด็กเล่นแบบนี้เลย เซ็นทรัลเวิลด์จัดให้ โอ้โห สุดยอดมากๆ ช่วงนี้ก็สามทุ่มเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเคยไทยมาสายหน่อย เขาเจ้ากำลังเล่นกันใหญ่เลยเด็กๆเล่นกันใหญ่เลย อันนี้จะเป็นลูกฝรั่งเล่นเนาะ ทำไมมืดจังเลย คนเยอะมาก สามทุ่มนี่ก็คนยังเยอะมากๆเลย เซ็นทรัลเวิลด์ จัดกิจกรรมแบบนี้เลย สุดยอดมาก มีเป็ดตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม โอ้ อันนั้นมันเป็นไปอย่างนั้นเลย ดูนั่น โอ้ อะไรเนี่ย <laughs> เป็ดเหรอ เป็ดกระโดดแล้วโอ้ โอ้ น่ากลัวจังเลย น่าสนุกมากๆ ซื้อปี้เขาซื้อบัตรเขาเท่าไรเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ อันนี้มาหมุนไปแล้วท่านผู้ชม โอ้ ยอดมาก มันเป็นแบบนี้เองนี่ วิ่งวิ่งตามรางนะ อันนี้จะเป็นข้างหัวลงมาแล้ว โอ้ นี่ยิ่งเสียวเลย พลังกีนี่ กล้องคือไทยคือมืดเนาะ อันนี้จะเป็นรถไฟมาอีกแล้ว สุดยอดมาก มาดูอันนี้เลยท่านผู้ชมนี่ กำลังขี่ อันนี้จะเป็นม้าหมุน สวยงามสวยงามเขาเจ้าตกแต่ง สวยงามมากๆ เซ็นทรัลเวิลด์จัดให้ นี่ไงเขาจะเล่นกระโดดนี่ เล่นกระโดด สุดยอดมากสวยงามมากลูกฝรั่งเล่นนะ น่าจะเป็นคนเมืองดูไบเนี่ยผ้าคลุมหัวสีขาว เข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์ติชมได้เด้อท่านผู้ชมเด้อ คลิปนี้ข้าพเจ้าจะขอลาจบคลิปแค่นี้ก่อนพบกันคลิปหน้าขอบคุณครับ